จะไว้ตามแนวเขาหรือว่าไงคะ
วันนี้มาตั้งธาตุแล้วนะคะ
หรือว่าตามแท่นเรา
ยังไงคะพี่
จะไว้แนวนี้ไหมหรือว่าเอาไว้แบบนี้
เอาที่พี่ว่าที่ว่าสวยงาม
อันนี้ก็เผื่อไว้วาง
หรือจะแบ่งให้เข้ากัน
หรือจะแบ่งให้เท่ากันเลย
อ๋อ เอาไว้วางพวก
จะใช่
ดอกไม้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
จะเหลือไว้ให้หน่อยนึง
เอาไว้เอาทำแบบเขาหรือว่า เอาไว้เป็นตีวางดอกไม้ตรงนี้นำเนี่ย
ทำยังไงจะดีก็ทำไปเถอะ
เออเอาเหลือไว้หน่อยหนึ่งก็ได้พี่
เนาะเหลือไว้แบบเนี้ยเนาะ
อืมเผื่อวันพงวันพระ
เพราะก่อน
นั่นแหละ
อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละไว้อย่างนั้นแหละ เพราะเหลือเผื่อเขาวางอะไรได้
อืม
มันตรงกันของเขาไหม
อันนี้ของเขาไม่มีที่วางเลยเนาะ
เขาไม่ไว้เลยเขา
เขาแบ่งเข้ากัน
อืมเขาเท่ากันเลย
แบ่งเท่ากันไง แต่อันนี้เผื่อเราวางได้ไง
เออเออ
ที่น้ำเขาอยู่ตรงไหนไม่รู้เนาะ
ใกล้ฝาหลายก็กลัวลิงจะมาหักปลายโอ้ยลำบาก
น้ำ
ตรงนี้ใช่ไหม
รีบเลย ไม่มา
น้ำมันจะไฟเลยมั้งนะเห็นเขาไม่ออก
เออเขาเคยมาวางตรงนั้นอยู่
เนี่ย
เออ นี่นะคะ วางธาตุเอาธาตุ วางธาตุแล้วน้องพร้อมรถมานะลูก อยู่เฉยๆนะ วันนี้เป็นวันที่10 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2566 นะคะ วันนี้เอาธาตุมาลงแล้วนะคะ ให้กับแม่ใหญ่ฟองโพสวัสดิ์นะคะ วันที่แม่ใหญ่ฟองบุญญาแล้วเนาะเพราะว่า
ยา
ตายไปแล้วก็ คนละนามสกุลแล้ว ได้นามสกุลเดิม นะคะ วันที่14 15 กุมภาพันธ์นี้นะคะทำบุญหา แม่ใหญ่ฟองบุญญานะคะ
นั่นนั่นนั่น
เชิญลูกเพจทุกท่านนะคะ
ลองจะให้
หรือว่าผู้ที่ติดตาม YouTube Waranun Channel หรือว่าเฮียพร้อม Channel ได้นะคะใครอยากจะมาร่วมงานก็
เฮ้ยอย่าไปตีเขาลูก มันอะไรหินเนี่ยมันเศษหิน
เชิญได้นะคะยินดีค่ะ
เนี่ยมันมาเนี่ยเศษหินเนี่ย
อันนี้วางธาตุแล้วนะคะนี่ อยู่ท่ามกลางวัดพระบาทน้อยนะคะ ท่ามกลางหุบเขา บรรยากาศดีสวยงามมาก ตรงนั้นเป็นพญานาคปก
อันนี้เสียค่าที่ไหมครับเนี่ย
กำลังติดนะคะ
เสีย
ต้องกำจัดลิงอย่างเดียวเลย
โอ้โห
โอ้โหแต่ลิงมันตัวใหญ่ถ้าตัวน้อยๆไปว่า
ใช่ตัวมันร้อนนะคะ
เฮ้ยไอ้หนูรถมาลูก
อุ้ยอ้วนมานี่ มาเลย รถมาอย่าไปไกลอยู่จะอยู่ไกลแม่
มันรู้แล้วมันจะรู้เรื่องนะเรื่องมาเลย
ดื้อเนี่ยหนูอ่ะ
ที่นี่หมาเยอะนะเนี่ย หมาเยอะเนี่ยเดินมานุไปได้เนี่ยหมาค่อยขับ นะ คือมันจะกัดคนที่มาเนี่ย เขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์ลงมาไม่ได้นะขึ้นมาไม่ได้เลยมันกัดเหมือนหวง
เฝ้าเอ้า
ลิงอะนะลิง
กำลังยาขอบนะคะทุกคนน้องพร้อม
ครับอ๋อ
เนี่ย เอาธาตุมาลงแล้วค่ะทุกคน วันนั้นไปดูมันไม่มีแบบว่าขนาดเท่ากับของเขาอันนี้
โอ้โหฟังอ่ะ
เราก็นึกว่าเท่ากันฮะ
โอ้โหฟังอ่ะ
อ้วนอ้วนโอ้ย ถ้าวันนี้ตัวไปหาเอาที่ไหน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เอ้า อันนี้ก็มีนี่
ของที่ไว้หันทุกอย่างอ่ะ
อ๋อ อันนี้ปองหนึ่ง อันนี้ของอันนี้
เออ
นี่ของอันนี้
เออเขาไว้ต้องกันอ่ะ
อ๋อ มันมีสองจัน
อืม เนี่ยที่เขาว่า พอเอา
นี่ อ๋อ เอาถาดเข้ามาไหว้
เออ
อ๋อ เหมือนประมาณว่าเอาไหว้สองคนได้เงี้ยเหรอ
อืม
อย่างงั้นของอีปอถ้าสมมติทำบุญหายปอก็ เอา ใส่ถาดเดียวกันได้เหรอ
ได้
เสร็จแล้วทุกคน สวยงามที่แรกก็ จะเอาแบบว่าเท่านี้ของเขาแหละ แต่คือแบบ เราก็นึกว่าเอามาแล้วมันเท่า แต่นี้ก็ ใหญ่ เหมือนกัน ใหญ่เหมือนกัน แต่วันนั้นไปที่ร้านน่ะไม่มี ขนาดนี้หรือยังไงไม่รู้มันไม่เห็นน่ะ นะคะ ตรงดิ่ง ตรงดิ่ง นะคะ อันนี้ก็ เดี๋ยวให้ช่างมาติดกระเบื้องรอบนะคะ ของนางฟองบุญญานะคะ มรณะวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ เดือนเท่าไหร่ไม่รู้ เดือนน่ะเมษาจำได้เลย ช่วงสงกรานต์นะคะ แล้วก็พ.ศ. 2539 นะคะ แล้วก็สามีของยายนะคะ สามีของแม่ใหญ่นะคะ นายเมาส์บุญญานะคะ นี่วันที่ 14 15 กุมภานี้นะคะ จะทำบุญหาฉลองอัฐินะคะ แล้วก็ฉลองหนังสือด้วย เป็นบุญใหญ่นะคะ เชิญทุกคนนะคะ มาร่วมงานกันได้นะคะ มาทำบุญใหญ่ด้วยกันนะคะ สร้างบุญสร้างกุศลใหญ่ครั้งนี้ด้วยกันนะคะ จ้ะ